ใส่ใบนะใบยอ
ใบยอ แล้วก็มี เอออะไรนะคะนาลุยอ่ะเขาเรียกอะไรนะ
อ๋อกระหลำ
เฮ้ยทำไมอันนี้มันนุ่มจังเลยโยดูดิ
เออ
อืมเข้าเลยนี่ใส่เลยมั่งไอ้นี่
เนี่ยเอาใส่พริกแกง ใส่เกลือ
อือฮะพริก
ให้ดูหน่อย
ใส่
เกลือ
กะทิ
อ๋อปลาอะไรอ่ะ
ปลาช่อน
อ๋อห่อหมกปลาช่อน
ช้อน
ห่อหมกปลาช่อน
ช้อน
นี่ไม่เอา อันนี้มันขาด
กล้า
ห่อหมกปลาช่อน
ช้อนต้องราดหน้าด้วย ต้องราดหน้าด้วย เหมือนราดซอสเลย วันขึ้นเลย
อุ้ยได้หลายชิ้นอยู่
ว้าหลายซึ้งอยู่แป้ง
ห่อหมกปลาช่อน
ฮะ
เมนูบ้านๆนะครับ